สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถครอบครัวน่าใช้หนึ่งคันนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดที่นั่งเลยครับ ตัวนี้ Toyota Wish นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้เบนซินครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ โทรไปเลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ จัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ มีเบอร์โทรแล้วก็ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ปทุมธานีนะครับ รถโดยรวมสวยครับ คันนี้ช่วงล่างเพิ่งทำไปนะครับ เก็บงานไปเกือบ สองหมื่น นะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ ภายในก็งาม ภายนอกก็งาม เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่นี้นะครับ รถครอบครัว นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Auto เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เบาะแถวสองก็จะเป็นแยกแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ มีเบอร์โทรมีรายละเอียดนะครับ และก็คันนี้ผมการันตีการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ จอ Android ก็เพิ่งติดมานะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ คันนี้เป็นรถน้องชายนะครับ ขายอยู่นะครับ ขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับ รถขายตามสภาพนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็โดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ มาชมเช็คทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามไปก่อนเลยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ก็การันตีการจัดส่งนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็ลองตรวจสอบนะครับ ขอรูปขอคลิป โทรไปไลน์ไปนะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ รถสวยๆประมาณนี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าทนก็อะไหล่หาง่ายครับ อะไหล่ก็ใช้ร่วมกับ Toyota นะครับจนเครื่องเป็นเครื่องตัวเดียวกันซะด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ โดยรวมพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน สีโดยรวมสวย เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ เบนซินนะครับ เบนซิน ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจก็เน้นโทรไปก่อนนะครับ อยู่ใกล้ไปชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ